สวัสดีค่ะ ซอฟปอมมาแล้ววันนี้นะคะซอฟก็มากับเกม ชื่อเกมยังไม่ขึ้น <laughs> มาแล้ว นี่เลยค่ะ เราก็มาอยู่กับเกม Resident Evil ภาคเจ็ดค่ะ Begining Hour นี่ค่ะเขาบอกว่าเป็น footage ในครัวนะคะ มีคนเจอ footage นี้เนี่ยในในในบ้าน อันนี้คือเขาปล่อยมาเป็นแบบ teaser demo ค่ะ ของจริงจะยังตัวเต็มยังไม่มา ทำไมมันดูน่ากลัว เฮ้ยภาพ มันดูสมจริงมากอะ เฮ้ย กล้องเฮีย กล้องหนูล้ม มีความเป็น Insidious มีความเป็นพาราเมา
Give me your hand.
โอ้ยเฮียหันดีๆเสียว
Keep still.
นั่นคนใช่ไหมคะ ยังไม่ใช่ซอมบี้ใช่ไหม
Damn it.
กลัว เสียงอะไร อย่าตุ้งแช่โอ้ตกใจ ยังเกมนี้ยังอยู่ในระบบการพัฒนากันอยู่นะคะ ตัวเต็มยังไม่มาอย่างที่บอกค่ะว่าเป็น teaser ค่ะ เป็น demo นะคะ ทำไม sound มันดูหลอนหลอน ซอฟเพิ่งเล่นภาคหกแบบตะลุยจนจบไปนะคะ โอเคค่ะ Create Save เฮ้ยมันเล่นยาวขนาดนั้นเลยเหรอไหนบอกว่า teaser โอเคค่ะ ซับไตเติลเปิดหน่อยจะได้รู้เรื่องนะคะ Everything is okay ก็ไปเลยค่ะ ความสว่างค่ะ <laughs> เอากลางๆแล้วกันเนอะกลางๆค่ะ อันนี้ใช่ไหม ไปค่ะ <laughs> Any button ใครมาปิดประตูหอตอน <laughs> ตกใจ Resident Evil เจ็ด Beginning Hour ชั่วโมงการเริ่มต้น ปิดเลยได้ไหม <laughs> ไม่กล้าเล่นอ่ะ เฮ้ย มันต่างจากภาคหกมากเลยค่ะ ภารกิจคือออกจากบ้าน เฮ้ย มันมืดมากเลยนะเนี่ย โอ้แม่เจ้า มันมืดมาก เฮ้ย ไม่กล้าเล่นค่ะ L walk ค่ะ walk walk ค่ะ เฮ้ย มันต่างกับภาคหกมากเลยนะ ภาคหกซอฟจำได้ซอฟเล่นอยู่นี่มันดูสายบุอุ้ยตกใจใคร เสียงคะ เสียงคะ เฮ้ย มันมืดไปอะมันมืด มืดไปค่ะ ซอฟต้องไปตรงไหนอะเนี่ย อีทีวีนี้ต้องมีอะไรแน่นอนค่ะ เราสำรวจค่ะ ตรงนี้มีอะไรไหมคะ เฮ้ย ตกใจยัง เล่นเองตกใจเองคืออะไร อันนี้คือใคร ไม่รู้ใครค่ะ แต่มองแล้วรู้สึกหลอนๆนะคะ ยังไงเราก็ หาทางออกจากบ้านค่ะ ไม่กล้าเดินเลยอะทีวีมีอะไรไหมคะหวัดดีค่ะทีวี X ค่ะ You don't have a video soft ไม่มีวิดีโอเทปนะคะ ทำไมมันกลัวมันจะต้องตุ้งแช่ตุ้งแช่อะไรแถวนี้ นะ แล้วก็อยู่ในบ้านหลังนึงที่ไหนก็ไม่รู้ด้วยนะคะ จิ้มดีไหมตามสไตล์ค่ะ จะมีตัวอะไรโผล่มาไหมอะถ้าซอฟจะจิ้มอะ ไม่มีหรอกเนาะ <laughs> ตกใจสั่นเลยมันจะสั่นทำไม สั่นทำไม ไปเถอะค่ะ เขาบอกว่า run ค่ะ เขาบอกหาทางออกจากบ้านใช่ไหมคะ คือเพลงมันก็บิ้วเกินไปนะ บางที ตกใจตกตก จะเปิดประตูก็บอกกันหน่อยสิ มีปุ่มให้ชะเง้อไหมอะกลัวออกไปแล้วเจออะไร วันนี้เรามาอย่างสันติ <laughs> ไม่มีอะไรใช่ไหมเฮ้ยประตู ออกได้เปล่า ประตูออกได้ไหมอะ อ๋อล็อกนะคะ ล็อกล็อกค่ะ เฮ้ยซอฟกดสองครั้งมันเบิ้ลมาอีกครั้งหนึ่งได้ยังไง อุ้ยบ้านน่ากลัวไปอะ เราจะเห็นตัวเองในกระจกปะคะ ไม่เห็นนะคะ เราต้องทำอะไรล่ะคะ หาทางออก หาทางออกประตูอยู่ตรงนั้นไม่มีค่ะ ในนี้มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างไหม เฮ้ยตกใจ อะไร โอ้ยตุ๊กตาวูดูมาใครมาห้อยตรงนี้ เงาตัวเองตกใจทุกสิ่งอย่างค่ะตอนนี้ คือข้างนอกบ้านก็กลางวันนะ แต่ทำไมมันช่างมืดข้างใน มีชั้นสองด้วยค่ะ หรือเราควรจะไปในครัวก่อนไหมคะ เขาบอกให้หาทางออกจากบ้าน เราหาประตูออกก่อนไหมเออ เราจะได้แบบ รู้ทางหนีทีไล่นะคะ มันมืดมากเลยอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยตกใจ เดินชนโต๊ะค่ะ ทำไมเสียงเท้าดังจัง สวัสดี ประตูอยู่นั่น นี่อะไรคะ ไม่รู้ค่ะ เอาละค่ะ พร้อมไหมคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป วิ่งไม่ได้เหรอ อยากวิ่งอ่ะ เสียงประตูมันก็จะชัดแจ๋วไปไหนนะ ไปอีก อี มันคืออะไร อะไรไม่รู้ ประตู ประตู no กะแล้วไง Resident Evil ประตูชอบล็อกอะต้องไปหากุญแจเหรอคะ หากุญแจค่ะ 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 กุญแจค่ะ ไม่มีต้อง เฮ้ยมันเขย่าเองนี่ไงนี่มือไม่ได้เข มันเขย่าเองค่ะหลอนตรงนี้ค่ะมีความหลอนนะคะ ได้ ทำไงอะอยากจะเปิดตู้ค่ะมีโซ่ แถวนี้มีอะไรไหม เอาจริง พังประตูไปเลยไม่ได้เหรอคะแบบในหนังอะทีบๆออกไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ นี่ตัวอะไรอะ อะไรอะอะไรเก็บได้ค่ะ Yeah <laughs> no what is that what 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 อะไรอะไรตกลงมาหายไปด้วยนะหายไปด้วยอยู่ไหนอะ นี่ไง นี่ใครเอามาเล่นแถวนี้ เช็ค inventory ค่ะ อ๋อโอเคเรามีอันนี้อยู่หนึ่งอันนะคะ ถือติดตัวไว้ก่อนเลยได้ไหมเนี่ย นี่คือทำอะไรได้คะหมุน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 โอเคค่ะโอเคค่ะ get ค่ะ ใครเอาเด็กมาเล่นแถวนี้ เสียงอะไรอะ ใช้ได้ไหม เดี๋ยวสิ อ้าใช้ได้ ไม่เอาตุ้งแช่ไม่ เฮ้ยมีเทปค่ะ มีเทปมีอะไรอีกบ้าง อะเทปนะคะเก็บเทปไปค่ะ โอเคค่ะ ด้านนี้มีอะไรบ้าง นี่เราต้องกลับไปที่ห้องแรกใช่ไหม เฮ้ยอะไร มีอะไรป่ะ ไม่มีอ่ะ อะไรอ่ะ There are small keyhole นะคะมีมีรูกุญแจด้วยค่ะ ทำไมบ้านมืดจังเลยอ่ะ โอ้ยไม่กล้าเล่นต่อเลย เสียงอะไร ใจเย็นค่ะเราจะเล่นแบบไม่คิดชีวิตแล้วค่ะเปิดตู้เย็นเจน เฮ้ย เฮ้ยหวัดดีหนอนน้อยดูมันเต้นสิเจอดึบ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 ชั้นบนเปิดได้ไหมคะซะว่าเราเราไปดีกว่า <laughs> ไม่ควรอยู่ตรงนี้นานค่ะ อุ้ยกลัวชั้นสองไหมมีอะไรไหมชั้นสองไปค่ะ อะไรกระพริบกระพริบตรงนั้นคะ คือซอฟเงียบเนี่ย ฟังเสียงค่ะ เฮ้ยโอ้โหบ้านนี้ทำอะไรดีไซเนอร์เหรอ มันจะไม่มีอะไรพุ่งมาใช่ไหม It's not responding ค่ะแล้วจะมีปุ่มไว้ทำไมคะ โอ้ยตรงนี้มีอะไรบ้างไหม <laughs> อุ้ยสมจริงไป สมจริงไป ทำไมกล่องมันสั่นน่ะ อ๋อเพราะเราไปยืนเบียดเหรอ อุ้ยเราขอโทษ อุ้ยตกใจตัวเอง ปกติอย่าง Resident Evil ภาคหกเนี่ย ถ้าของอะไรที่เขาไม่มี reaction อะไรเดินชนไปมันมันก็อย่างนั้นเลยนะ มันไม่มีอะไรไง อุ้ยตกใจจะสมจริงไปไหนอะ ทำไมภาคนี้มาดูเหมือนหักมุมแบบ หักหักจากภาคก่อนไปเลยนะคะ เพราะแบบภาคก่อนนี่มีความบูแอคชั่นหรือว่ามีคนคุยกันเยอะว่ามันแอคชั่นเกินไปแต่ซอฟชอบนะ แอคชั่น ซอฟว่า เฮ้ย เฮ้ย มานี่ได้ไงอะ เฮ้ย ใช่เหรอ เฮ้ย เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้เหรอ อย่ามองหน้าเรา เมื่อกี้มันไม่มี ไม่เอา อย่ายุ่งกับเราเลย เฮ้ย มันอยู่นี่ได้ไงอะเมื่อกี้มันไม่มีอะช่างแล้ว ไม่รู้ไม่สน หนูลงไปข้างล่าง วิ่งก็ไม่ได้ด้วย คือ มันแอบหงุดหงิดตรงนี้บางทีอยากจะวิ่ง ฉันวิ่งไม่ได้ เราต้องกลับไปห้องที่มี เสียงใครอะมาเป็นคอนจูริงเลย เราต้องกลับไปห้องที่มีเครื่องเปิดเทปค่ะ นั่นไงคะ เสียงทีวีเรียกร้องพวกเราแล้วค่ะ ไม่สนอย่างอื่นแล้วไม่ดูไม่ดูไม่ดูเดินไปเลย เสียบเทปเทปไม่ใช่ ไม่ใช่จะใช้อันนี้จะใช้เทปค่ะเทป ยัดลงไปค่ะ เอาละค่ะ เป็นการมาแบบสำรวจบ้านร้างนะคะ วันที่หนึ่งมิถุนาปีสองพันสิบเจ็ดเวลาสี่ทุ่มยี่สิบสาม เราก็นั่งดูเทป เฮ้ยตกใจเฮียเล่นอะไร
Did you find this guy?
Give me a break, Pete.
โอ้
Hey, I only work with professionals.
หาคนนี้มาจากไหนเนี่ย เอาน่ะ
Speaking of which,
ฉัน ทำงานแบบ professional นะ
make sure the sound is right this time.
คะอย่า
I don't want a repeat of Amarillo.
ทำเสียงทำอะไรทั้งนั้น ไม่อยากจะ report คา
That was two fucking years ago.
มิโอนะคะ
I don't do A D R.
นั่นมันสองปีที่แล้ว เอาน่ะ อย่าทำอะไรแล้วกัน
This new guy?
นี่คนใหม่เห รอ
Not feeling it.
Again?
Just don't be surprised if we have to make a change.
ฉันรู้สึก ไม่รู้สึกถึงอะไรเลย แล้วอะไรล่ะ อ้าว เราขยับได้เหรอ ไอเราก็ยืนดูตั้งนานปฏิโท
New plan. We do a walkthrough of the inside first,
นี่อยู่ในวิดีโอยังต้องเดินอีกเหรอคะ เนี่ยเดินไปไหนแล้วเฮียรอหนู
then we shoot the intro.
ด้วย
Just like we always do.
ลืมอ่านเลยเขาทำอะไรคะ
Just try to say the show's name this time, okay?
นาทำอย่าง ที่เราเคยทำนะคะ ก็คือเขาจะไปสำรวจบ้าน ร้างข้างในไปเหมือนอารมณ์แบบคน
No problem.
อวดผีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Tonight on the Sewer Gators, another worthless fucking shithole.
โอเคนะคะ
Happy?
ไปค่ะ
Ecstatic.
ไปเลยค่ะ อะไรวะ เราไปตากล้องเราก็ต้องเดินด้วยเหรอเนี่ย อุ้ยนึกว่าได้ดูวิดีโอเฉยๆ นี่คือบ้านที่เรามาหรือเปล่าหรือบ้านที่ไหน หนู จะกลับ
Are we rolling?
โอเคค่ะถ่ายอยู่ค่ะ
Yeah, let's go.
ถ่ายอยู่หรือเปล่า ถ่ายอยู่ค่ะ โอเค งั้นเราไปกันเถอะ เออเปิด ไม่ออก
Get out of the way.
ออกไปเดี๋ยวผมจัดการเองครับ ทำไม่ได้ ก็ต้อง
It's locked.
นี่ไง อย่างนี้ทำไมถีบได้ล่ะคะ
After you.
ไปเชิญก่อนเลยครับ แหม สุภาพบุรุษกันจริง
So, why are we in hell this time?
ทำไมเรามาที่นี่อ่ะ
Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds.
มี เตรียมการอะไรมาไหมนะคะ
Ooh, is it haunted?
เรามาล่าท้าผี
Fuck me. I was an anchor, you know?
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
เออ
Nothing.
เถียงกันอ่านฟังไม่ทันกำลังกลัวอยู่นะ <laughs> โทษค่ะ ขอโทษค่ะ
What's the story, Andre?
ที่นี่มีเรื่องเล่ายังไง
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected.
บ้าง เป็นบ้านที่ถูกทิ้งนะคะครอบครัวหาย ไป มีคนต้องสงสัยสี่คนอะไร
The usual.
ก็ปกตินี่ บ้านร้างถูกทิ้ง
How long did you say this place has been abandoned?
Three years.
นี่ถูกทิ้งมานานขนาดแล้วขนาดไหนแล้ว ประมาณสามปีค่ะ
Clancy, get a shot of this. Let's make a great cutaway.
โอเคค่ะ มาตรงนี้ค่ะ
So, uh, Hillbilly Joe and his family go missing.
ฮิบเบอรี่โจนะคะ
Not hillbillies, the Bakers.
แล้วครอบครัวเขาหายไปค่ะ ไม่มีหลัก ฐานไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas.
ม
Bad seed, apparently.
ีข่าวลือนะคะว่าลูคัส
Ah, shit!
เอ้ย อ่านไม่ทัน
I knew I should have worn my good shoes.
อะไร โอ้มันทำรองเท้าฉันแย่เสียหายหมด
Oh, shit. Glad I had my shots.
มีรูป
Although, this would make a great backdrop.
นี่ค่ะ มาทำ backdrop ตรงนี้ค่ะ
Andre, what do you think?
อ๋อ มาถ่ายฉากตรงนี้น่าจะดูดีค่ะ
Andre?
ดูหลอนๆอะไรแบบนี้ใช่ไหม เฮียครับไปเถอะ
Andre! Andre!
อันเดร
Clancy, you see where Andre went?
เฮ้ย หายไปไหน อันเดร อ้าว อีกคนนึงหายไปด้วยเหรอ ไหนอะไหน โอ้ยอยู่นู้นตกใจอุ้ยเฮียรอหนูด้วย หนูไปด้วย หนูไปด้วย อย่าทิ้งหนูไว้คนเดียว
Where is he?
เขาอยู่ไหน
Unfucking believable.
นี่ไม่เชื่อเลยนะเว้ย
This is the last time I work with that guy.
นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันทำงานกับไอ้หมอ
I mean, producers, they come and go, but a,
นั่น ฉันหมายถึงโปรดิวเซอร์ น่ะมันมาแล้วก็ไปแล้ว
a good cameraman like you, Clancy,
แต่กล้องดีๆอย่างแกนะ
you stick with me.
แกอยู่กับฉันไว้นะ แหมเฮียก็กลัวใช่ไหมะ เฮียไปด้วย อย่าทิ้งหนู หนูจะไม่มองซ้ายมองขวาเลย
What the fuck was that?
นั่นอะไรเนี่ยเสียง อะไร
Did you hear that?
ได้ยินไหม เฮ้ยนี่มันห้องที่เรามาใช่ไหม ใช่ นี่มันห้องที่เราเปิดเทปจำได้จำได้
Andre?
อันเด ร
Where the fuck is he?
เขาอยู่ไหนวะเนี่ย ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย ซอฟน่าจะปรับสว่างเนาะ ปิดประตูได้ ไหม
Andre, where are you, man?
เอาเราเราปิดประตูไม่ได้นะคะ เราอยู่ในกล้อง เอานายอย่างน้อยเราอยู่ในวิดีโอก็คงไม่โดนกระชากวิญญาณ แล้วเจเกมจบในวิดีโอหรอกใช่ไหมมองในแง่ดีไว้ เฮียไปไหน
What the hell?
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่อะไร เครื่องวิดีโอ เฮ้ย อะไร
You gotta be fucking kidding me.
เฮ้ย มีประตูลับ เฮ้ย มีเหรอ
All right, new deal.
งั้นช่วยกันจำค่ะเดี๋ยวเราต้องไป
We, we find Andre and we go.
ประตูลับนี่แน่เลย
I mean, fuck this show.
โอเค ช่างมันเถอะ ช่างโชว์มันแล้ว เรารีบหาแอนเดรแล้วเรารีบไปกันเลยดีกว่า ดีค่ะ เป็นความคิดที่ดีค่ะ เฮียไม่น่าจะเข้ามาตั้งแต่แรกแล้ว เฮียรอหนูด้วย อะไรอะ กด โอเคค่ะ คลานค่ะ โอ้ย เกมทำไมภาคนี้ทำดีเกิน สั่นสะเทือนสยองขวัญ เฮียลงไปก่อนเลย เฮียแหละ ไม่ต้องมองหน้าหนูหรอก
You first.
นั่นไง
Need a nice hero shot of me coming down the ladder.
อ๋อ เขาบอกเขาอยากได้ แบบ
So, uh,
ช็อตแบบ ฮีโร่เหมือนกับว่าซอฟไปถ่ายข้างล่างแล้วเขาก็แบบชื่อลงมา
you first.
เป็นแบบ อืม เฮีย เฮียกลัวก็ แล้วเฮียเอาไฟฉายจุ่มไม้อย่างนั้นได้ด้วยเหรอคะ เอาวะ ลงก็ลงไป เฮ้ย เฮียคิดดีจริงเหรอ หน้านี่ดูละเมอมาก เออ ลง ลงไปก็ได้ค่ะ มองไม่ได้ด้วยนะประเด็น มองล่างมองอะไรไม่ได้เลยอะ
What do you see? What is it?
เห็นอะไรไหมเหรอ ไม่เห็น หนูไม่เห็นอะไรเลย เอาเฮียลงมาดิเฮีย โอเคค่ะ เราอยู่ไหนล่ะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็น ใคร แอนเดร go home เถอะ แอนเดร แอนเดร อย่าบอกนะว่าเป็นอะไรแล้ว No แอนเดร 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 โอ้โหภาพสมจริงเกินไปค่ะ เฮ้ย ทำไมภาคนี้ทำซะ น่ากลัว ใครกรีดร้องอะ เอาเร็ว เจมจนค่ะ ตะลึงอยู่ค่ะ เฮ้ย อยู่ดีๆมีกระดาษมาได้ไงอะ เมื่อกี้ยังไม่มีเลยนี่ I shall dash you again the stones หมายความว่าไงคะ จะตามล่าหาเราเหรอคะ ใช่ไหม ฉันจะตามล่าหาเธอ เจ้าก้อนหิน หรือเปล่า กลับเถอะค่ะ เราควรจะไปค่ะ เราควรจะกลับค่ะ เฮ้ย เอ้ย จำได้ในวิดีโอเราต้องไอ้นี่ไง ไปเอาไอ้นี่ก่อน นี่ไง เอ๊ะ ใช่ไหม ว้าว นั่นไงคะ จะไม่เจออะไรใช่ไหม ขออนุญาตค่ะ สวัสดี เรามาอย่างสันติ ไอ้รูนั้นเลยค่ะ รูเกิดเหตุ รูเกิดเหตุค่ะ เฮ้ย กุญแจ เย้ ออกได้แล้ว ออกสิคะ รออะไรคะ ไม่ไม่อะไรแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ นี่เรา แล้วเรารับบทเป็นตัวไหนใครยังไงนี่ไม่รู้เลย ประตูอยู่นั่นค่ะ มาเป็นตัวเลย มาเป็นตัวเลยอะ เรามุดกลับไปข้างใน มันมีย่องไหมอะหมวดย่อง อย่านะ ชิบกันเลยไปเลย รีบไปค่ะรีบไปค่ะเฮียแกอยู่ไหนอะ ไม่สนอะไรแล้ว What อะไร ไม่หนูแค่จะกลับบ้านนะ ทางออกอยู่นี่ใช่ไหมคะ ใช่ ไม่ไหวแล้ว ปล่อยเราไปเถอะ เออกุญแจนี้มันเสียบไอ้ตรงนี้ได้ไหมอะก่อนหน้านี้มันมีอยู่เก๊ะหนึ่ง อ๋อไม่ได้เหรอ ไม่มีอะไรเลยเหรอเราอยากได้อุปกรณ์ป้องกันตัวค่ะ เรามีแต่ครีมชะแลงอันนั้นใช้ได้ไหม เอ๊ะ ไปค่ะทางออก หุ่นจากไหนมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร ตกใจซอฟจะนอนไม่หลับแน่เลยคืนนี้ ออกไปทางนี้ใช่ไหมทางออก ทางออกค่ะทางออกค่ะ ประตูอยู่ข้างหน้า ประตูอยู่ข้างหน้าไม่มีอะไรไม่มองข้างหลังแล้วประตู จะไม่มีอะไรตรงเชแล้วใช่ไหม ไปลูดวิ่งได้ไหมวิ่งได้ไหมไม่คานค่ะวิ่งวิ่งเฮ้ยวิ่งได้วิ่งค่ะวิ่งไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะไปสิคะ ใช้สิคะอะไรคะกุญแจค่ะกุญแจค่ะใช้เลยค่ะไปเลยค่ะ เปิดเลยเย้
<laughs> Welcome to the family, son.
No เขาคือใครทำไมเขาเรียกเราว่าเป็นลูกเขาล่ะ เฮ้ยนี่กลับ flashback มาตอนแรก โอ้ยนี่คือลุงที่เขาถ่ายวิดีโอล่าท้าผี ต้องรีบออกไปจากที่นี่ โหหนูหวาดเสียวท่าตัดเชือกลุงมากเลยอะ ลุงระวังข้างหลังลุง ลุง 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 นี่คือใคร นี่คนหรือซอมบี้เนี่ย กำลังตะลึงค่ะ แล้วไงต่ออ่ะ The family is expecting you ครอบครัวรอเธอกลับมาในปีต้นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ โอเค และนี่ก็คือจบแล้วค่ะสำหรับ Teaser Resident Evil เจ็ด Beginning Hour ทำได้ล้ำมากเลยค่ะ มาแบบเกินคาดมากๆเลยนะคะ ก็ขนลุก <laughs> ขนลุกแล้วไม่ไหวแล้วว่ามีความสยองมากนี่ขนาด teaser ขนาดนี้แล้วตัวเต็มจะขนาดไหนล่ะคะ โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ถูกใจการเล่นเกมของซอฟในครั้งนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะสำหรับเกมนี้เนี่ยซอฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่เกมต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขนลุกจริงจังอะ